สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ลานหน้าห้างศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ข้างหน้าก็เป็นถนนราชดำรินะฮะ ตรงนู้นก็เป็นราชประสงค์นะครับ ซ้ายมือก็ไปประตูน้ำนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ คนเที่ยวเยอะมากเลยนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นเหมือนอุโมงค์นะฮะ ก็ปีนี้ก็มาในธีมโปเกมอนนะฮะทุกคน โปเกมอนทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่ชอบเล่นจับโปเกมอนนะฮะ ก็มาได้นะฮะ ก็มีคนแต่งตัวคอสเพลย์มาถ่ายรูปด้วยนะครับทุกคน มีโปเกมอนตัวใหญ่ด้วยนะฮะ ยักษ์เลยนะครับ งานครั้งนี้ก็จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ บรรยากาศคึกคักมากนะครับวันนี้ นี่นะครับต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะฮะ บอกเลยนะครับว่าใครที่ชอบเล่นเกมจับโปเกมอนตามที่ต่างๆนะฮะมาจับที่นี่นะครับมีหลายตัวเลยนะฮะมีทั้งตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะฮะนี่นะครับตัวจัมโบ้นะฮะตัวนี้ใหญ่ที่สุดนะฮะ นานาตัวรอง ตัวเล็กๆก็มีนะครับ มาได้นะฮะฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงแรมอโนมานะครับ แล้วก็มีบิ๊กซีประตูน้ำนะครับโดมสีทองทองก็คือโรงแรมเบอร์เคอรี่ประตูน้ำนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งนู้นก็มีต้นคริสต์มาสนะฮะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกข้าราชการนะฮะที่หยุดในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดชดเชยรัฐธรรมนูญนะครับ ตรงนี้ก็มีการ์ตูนต่างๆให้ได้ถ่ายรูปนะฮะ ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเพื่อนๆของโปเกมอนนะฮะหรือว่าปิกาจูนั่นเองนะฮะ คริสต์มาสปีนี้ก็มาในธีมโปเกมอนหรือว่าปิกาจูนะฮะ น้องๆหนูๆยุคนี้ก็จะเรียกโปเกมอนว่าปิกาจูนะครับ ตรงนี้ก็มีลานเอาไว้สำหรับนั่งพักนะครับ ยิ่งดึกบรรยากาศก็ยิ่งคึกคักนะฮะค่ำวันนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่คนไทยนะฮะต่างชาติก็มานะครับ เพราะว่าแถวนี้ย่านท่องเที่ยวนะฮะ มีโรงแรมหลายโรงแรมนะครับฝั่งนู้นก็เบอร์เคอรี่ฝั่งนี้ก็อโนมา ฝั่งเซ็นทรัลก็มีนะฮะเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่ผมเคยฝึกงานอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในห้องนั้นดูนะฮะห้องที่น้องๆหนูๆเข้าไปนะครับดูว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็มีตัวการ์ตูนต่างๆนะฮะให้ได้ถ่ายรูปนะครับ น้องๆหนูๆชอบกันใหญ่นะฮะเด็กๆนะครับ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะฮะต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆนะฮะ แล้วก็มีตัวการ์ตูนอื่นๆด้วยนะฮะนอกจากปิกาจูนะฮะนอกจากโปเกมอนนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศของงานคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์ประจำปีนี้นะครับ ถ้าปีนี้ไม่ว่างนะครับปีหน้าก็มาอีกได้นะครับเขามีทุกปีนะฮะ แต่ละปีก็จะมีธีมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ปีนี้ก็มาในธีมปิกาจูนะฮะ หรือว่าโปเกมอนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆนะฮะ คนก็หลั่งไหลเข้ามากันเรื่อยๆนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องมาประมาณ6 โมงนะฮะ แต่ว่ามาตอนกลางคืนก็ได้บรรยากาศสวยนะครับมาตอน6 โมงก็อาจจะยังไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือคนน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะมีหลายๆอย่าง ให้ได้ดูนะฮะให้ได้น่าสนใจนะครับ ขวามือก็เป็นซุ้มของกุลิโกะนะฮะ ซุ้มในฝั่งของกุลิโกะน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะฮะทุกคน ก็มีขนมกุลิโกะขายด้วยนะครับ ป๊อกกี้ก็ราคาตามนี้เลยนะฮะกุลิโกะนะครับราคาถูกสุดก็อยู่ที่8 บาทนะฮะ มีไอศครีมขายด้วยนะครับไอศครีมกุลิโกะนะฮะก็เป็นไอศครีม ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็กินบ่อยนะฮะอร่อยมากๆนะครับไอศครีมจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมที่ซุ้มนี้กันนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ไปพูดคำว่าอู่ห้านะครับจะได้น้ำฟรี1กระป๋องนะฮะ เดี๋ยวเรารอให้น้องเขาเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้านะฮะ เข้าแล้วนะฮะทุกคน มีน้ำรสอะไรบ้างครับ
มีเลมอนกับลิ้นจี่ครับ
เลมอนกับลิ้นจี่ อันนี้เลมอน อันนี้ลิ้นจี่ เอาลิ้นจี่ดีกว่านะครับ เพียงแค่พูดคำว่าอูฮ่าก็ได้น้ำฟรีมาแล้วนะฮะหนึ่งกระป๋องนะครับ ไปดื่มให้ชื่นใจนะฮะทุกคน หลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จแล้วนะฮะ ก็มาฟังเพลงกันต่อเลยนะฮะ ก็มีโซนสวยๆให้ได้ถ่ายรูปนะครับ
ความร่วมมือมาจาก
ดื่มแล้วซ่าชื่นใจนะฮะทุกคน
ใจ ต่อให้รักมันเท่าไร ยอมเสียเธอไป ฉันคงไม่ลืมได้ทั้งใด เพราะเธอรักแค่คนที่เคยรักเรา เดือนนี้เป็นเดือนคริสต์มาสเนาะท้ายปีแล้วทิ้งสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ เรื่อยมาเรื่องหัวใจ รักษาระยะห่างแต่เรื่องใจมันข้างใน อยากรู้ดี Do you recognize me?
ตรงนี้ก็มีต้นคริสต์มาสสวยๆนะฮะ มีวงล้อด้วยนะครับ
ที่ฉันได้ส่งไป
โทษนะครับ ถ้าเล่นวงล้อแล้วได้อะไรบ้างครับ
ก็ต้องใช้จ่ายภายในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับ ผ่านบัตร UOB บัตรซิตี้บัตรทูมอร์โรครับ200 บาท
อ๋อ ซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ กระโปรงกระเป๋า
ได้ครับทานข้าวก็ได้แต่ว่ายกเว้นเติมเงินเติมเน็ตนะครับ
ซื้อของที่ท็อปก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับในเซ็นทรัลเวิลด์อะไรก็ได้ครับยกเว้นเติมเน็ตเติม
ทุกอย่างนะครับ ซื้อของในเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในท็อปกินข้าว หรือว่า ซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรก็ได้แล้วมาหมุนวงล้อตรงนี้นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะฮะ กินข้าวนี่ก็คือกินร้านอาหารในเซ็นทรัลใช่ไหมครับ พวกโอโตย่าชาบูตงอะไรพวกนี้
ได้หมดเลยครับ
ร้านอื่นได้ใช่ไหม MK บาร์บีคอน
ครับอะไรที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ได้หมดเลยครับ
ทุกอย่างที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ครับผมยกเว้นเติมเงินเติมเน็ตอะไรพวกนี้อะครับ
ทุกอย่างนะฮะร้านอาหารทุกร้านนะครับ แต่ยกเว้นเติมเงินนะฮะ ก็มาฉลองความสุขส่งท้ายปีกันนะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เขาก็มีกิจกรรมดีๆนะฮะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกนะฮะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสและปีใหม่นะครับ ตึกนี้นะครับโรงแรมอโนมานะฮะเป็นโรงแรม3ดาวเคยมากินข้าวที่นี่อยู่นะฮะ มาทานบุฟเฟ่ต์มื้อเที่ยงที่นี่นะครับ ตอนเด็กๆนะฮะ
This year, to save me from tears, I give it to someone special. A boys and a lover with a fire in her heart. The girl and the girl when you throw her apart.
Maybe next year I give it to someone, I give it to someone special. ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมินเซิร์ฟอีกครั้งหนึงค่ะ สวัสดีน้องมินเซิร์ฟด้วยนะคะ
หมดค่ะแล้วเราก็เล่นดนตรีเป็น demo ส่งให้กับทางโปรดิวเซอร์ทำดนตรีให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมี
ตรงนี้ก็มีมุมสวยๆของโค้กให้ได้ถ่ายรูปนะฮะ ต้นคริสต์มาสโซนโค้กนะครับ
โปรดิวเซอร์ใครก็อาจจะรู้จักแต่เป็นตามอ่านเครดิตกันเอาเอง <laughs> ใช่
อันนี้ก็คือสำหรับผลงานนี้ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะออกมาสู่สายตาทุกท่าน
เซิร์ฟเป็นคนที่เขียนเพลงหนึ่งเพลงได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ใช่
ถือใจเหลือที่เป็นอย่าง challenge ขึ้นมาทันทีเลย
ก็มีโซนให้ได้ถ่ายรูปนะฮะของโค้กนะครับ เป็นโซนคริสต์มาสนะฮะซันตาคลอสนะครับ ถ่ายรูปได้นะฮะ จะเป็นรถบรรทุกขนความสุขในช่วงคริสต์มาสนะฮะ
ก็จริงๆ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
แต่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่าง
ปีนี้นะครับธีมหลักๆก็จะเป็นธีมของปิกาจูนะฮะหรือว่าโปเกมอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีซุ้มอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุลิโกะป๊อกกี้นะฮะแล้วก็มี โซนของโค้กนะครับ มีศิลปินมาร้องเพลงมอบความสุขในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่แบบนี้นะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ